ปุตตะาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัติกายเยกายญายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสุวรณโนมรนังสุขังอรหังสุขตโตนะโมพุทธายะ ชยานาคาตาโพธาเชตวามารสวาหังจตุสาจาสภารสังเยปิเวงโซนราสภานธังกราทโยโภตานทเวสตินายกาสเพปเตนติตาไมหังมารเถก te mô ni sa ra si se pa ti n thi to mai hang po tho tha mô tha vi cha ne sang po pa ti n thi to mai hang po re sa pa ku na ka ro ha ta me an u ro tho sa re po tho cha tha ki ne กอนทันยอเป็นเิภาคาสเมงโมคาลาโดยเจวามะเกธาเคเนสวัเนมไอฮังอาโสนาณทาระโรกาสโปจมหานาโมอุภาโสบามาโสตะแคกสันเตเป็นเิภาคา สเมงสุริโยวะปะพังการรเนสเดอนสิริสัมปันโนโสภิตวตมุนิปงคาวุมารกาสโตเถรโรมาเฮสิชเจนตวะทโกโสดไมหังวทะเนนิจังปะเตนทาสิกุนากาโรโุนโนอัง

Tawananto ci rasa jalan Taira de jena angka mang Yesusan ditararataang ku asrita ki nemmetas sutakan ca pacatoang aszi ตาตาณติยาโสตะคังอากาเสชะทานังอาเิเสสะปาการสันติ ta cina na na warasang yuta sa ta pa kararang kata watape ta besan cha ta bahira cha to patawa asesa we nayang yan to

เจวามันโตสโขโตสุราโคชินาโนภาเวนะชิตุปาทวทามานุภาเวนะชิตาริสังโคสังภานุภาเวนะชิตนตรายยสัตถามาุภาวะปาวิโตจาราเมเชนปัญชเร